ทุกคนมักมีความทรงจำในวัยเด็ก จะดีบ้าง ร้ายบ้าง คละเคล้ากันไป ผมเองก็เช่นกัน ทุกครั้งเวลาที่เห็นเงาของต้นจามจุรียักษ์ มันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ในสถานที่แห่งหนึ่งทุกครั้ง เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ราวๆปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขณะนั้นผมอายุเพิ่งจะสิบขวบ ยังเป็นเด็กน้อยไม่ประสีประสามากนัก ผมได้มีโอกาสย้ายถิ่นฐานไปเรียนอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ดินแดนอารยธรรมล้านนาที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย อำเภอสันกำแพง คือสถานที่ที่พวกเราไปลงหลักปักฐานกัน ด้วยความเป็นเด็ก ผมไม่ค่อยจะรู้อะไรมากนักเกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้น ภาพแรกที่ติดตาผมในวัยสิบขวบก็คือ ต้นจามจุรียักษ์นั่นเอง พวกเราเดินทางออกจากกรุงเทพ โดยนั่งรถบัสพัดลม ขนส่งมวลชนที่มีราคาถูกที่สุด เราที่ร่วมเดินทางมีทั้งหมดสี่คน ผมพี่ชาย แม่ และพี่ที่เป็นลูกชายของลุง เป็นคนมารับเราที่กรุงเทพ รถที่แล่นออกจากชานชาลาของขนส่งหมอชิดสายเก่า ในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นของวันนั้น รถขนส่งราคาประหยัดสำหรับชนชั้นรายได้น้อย ที่พอจะได้นั่งให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง ถึงมันจะไม่ได้สบายมากนัก ตลอดเส้นทาง สายลมที่พัดโชยปะทะใบหน้าเป็นระยะ ตลอดเส้นทางที่คดเคี้ยวไปมา ตามภูมิประเทศของแต่ละภาคที่ไม่เหมือนกัน เด็กน้อยอย่างผม ขอให้ได้นั่งรถเฉยๆก็ดีใจมากแล้ว ด้วยความที่บ้านมันไม่ค่อยจะมีอะไรเหมือนคนอื่นเขา จนเวลาล่วงมาถึงประมาณตีสี่กว่า รถบัสสีส้มก็ถึงจุดหมาย ก็คือสถานีอาเขตเชียงใหม่ ขนส่งประจำจังหวัดที่เป็นจุดหมายปลายทาง แต่สำหรับพวกเรานั้นจะต้องนั่งรถต่อไปอีกนับสิบกิโลถึงจะถึงบ้าน แต่เวลาดึกขนาดนี้ก็มีแค่รถสองแถวสีแดงเท่านั้น ที่เราพอจะเช่าเหมาลำในราคาหนึ่งร้อยบาทในยุคน้ำมันดีเซลที่ลิตรละเก้าบาทเท่านั้น แม้จะเป็นช่วงเดือนเมษายน ฤดูที่ร้อนที่สุดของประเทศไทย แต่อากาศในช่วงเวลานั้น มันกลับเย็นเยือกพอๆกับฤดูหนาวของภาคกลางเลย และเมื่อรถโดยสารแล่นออกจากขนส่งอาเขต ถนนในช่วงกลางคืนของยุคนั้น มันแทบจะไม่มีไฟส่องถนนเลย จากถนนสี่แยกเลี่ยงเมืองซุปเปอร์ไฮเวย์ที่ชาวบ้านเรียกกันสมัยนั้น ได้มุ่งหน้าออกสู่เส้นทางชนบท ยุคสมัยที่ความเจริญที่เพิ่งจะเข้าถึง แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของถนนสายนี้ก็คือ ถนนที่คับแคบและมีต้นไม้อยู่ติดไหล่ถนนที่มันชิดขอบเลนกันเลยทีเดียว ต้นจามจุรียักษ์ หรือที่ชาวบ้านเรียกต้นฉำฉาที่ใหญ่ขนาด สองสาม คนโอบ ขนาดของต้นที่มีสีดำทะมึนเหมือนไฟครอบ กิ่งก้านร่มเงาที่แผ่ขยายปกคลุมถนน จนเป็นเหมือนกับอุโมงค์ยักษ์ที่กำลังจะพาไปสู่อีกโลกหนึ่ง เมื่อมันสะท้อนกับแสงไฟรถที่สาดส่องไปกระทบ เมื่อดูแล้วเหมือนมันกำลังร่ายรำเริงร่ายินดีต้อนรับแขกผู้มาเยือน ขนาดของมันใหญ่มาก เมื่อเทียบกับอายุคนแล้วมันก็น่าจะเฉียดร้อยปี หรือหนึ่งชั่วอายุคนเลยทีเดียว ตลอดเส้นทางกว่าสิบกิโล ต้นไม้ที่อยู่สองข้างทางที่มีจำนวนนับร้อย มันดูเข้มขลังจนน่าขนลุก สายลมเย็นที่พัดกระทบผิวกาย กับบรรยากาศมืดมิดของชนบท มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก นั่นคือภาพติดตาของผมในวัยเด็กที่ไม่เคยลืมเลือนเลย ผมใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวสำหรับการใช้ชีวิตในสถานที่แห่งใหม่ ในพื้นที่แห่งนี้ที่มันมีมนต์ขลัง ซึ่งผมก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมีเรื่องลี้ลับอะไร หรือผมคิดไปเองกันแน่ จนเวลาผ่านไปสี่ปีจากเด็กน้อยซื่อๆ เริ่มเข้าสู่ชีวิตวัยรุ่น แม้ผมจะไม่ได้เป็นเด็กเกเร แต่ก็ดื้อตามประสาของวัยที่ฮอร์โมนที่กำลังเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มหัดขับมอเตอร์ไซค์ และพอเริ่มชำนาญก็เริ่มจะออกตระเวนหาเพื่อนที่อยู่ไกลขึ้น บ้านผมอยู่ตำบลสันกำแพง ใกล้ๆกับวัดคำซาว ส่วนบ้านเพื่อนจะอยู่แถวบ่อสร้าง ความเห่อของวัยรุ่นยุคนั้นก็ไม่ต่างจากยุคนี้ น้ำมันลิตรละ แปดเก้า บาทนั้นสามารถขับได้ทั้งวัน ผมขับออกไปหาเพื่อนตามปกติในวันหยุดสุดสัปดาห์ ระยะทางไม่ถึงห้ากิโล ถือว่าไม่ไกลนักในยุคสมัยนั้น ที่ท้องถนนไม่ได้มีรถละหนาแน่นเหมือนทุกวันนี้ ก่อนจะไปเจอเพื่อนอีกสองคนที่มาถึงก่อนหน้าแล้ว แต่พอมาถึง ไอ้หลิมเพื่อนผม ได้ทักทายผมแบบแปลกๆ
บ่าห่านิ คิงบ่ฮู้กา ว่าบ่ดีใส่เสื้อแดงขับรถถนนสายนี้
อ้าว มันเกี่ยวอะไรกับใส่เสื้อสีแดงวะ ใครเขาห้ามเหรอ
เขาบ่ได้ห้าม แต่มันบ่ดีใส่ เดี๋ยวจะหาว่าบ่มีคนบอก
ผมเริ่มสงสัยกับสิ่งที่เพื่อนผมกำลังจะสื่อว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง ซึ่งเพื่อนมันก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่สร้างถนนได้มีการบนบานเจ้าที่เพื่อให้ถนนเสร็จ ว่าให้เอาคนที่ใส่เสื้อแดง ส่วนจำนวนนั้นไม่แน่ชัด ผมที่เป็นคนไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้ถึงกับคัดค้าน
เฮ้ย ใครเขาจะบนบานกันแบบนี้วะ ให้เอาชีวิตคนเนี่ยนะ
ฮาก็บ่ฮู้ เปิ้นก็เล่ามาจะอี้ ฮาก็มาเล่าฮื้อฟัง
เหรอแล้วมีคนตายบ้างหรือเปล่าวะ คนที่ใส่เสื้อสีแดง
มีก่า ฮาเกยหันมาแล้วสองคน รถเครื่องยนต์เก๊าฉ่ำฉา ทางเข้าหน้าบ้านฮาหั้นลอ
อ้าว งั้นคนที่ใส่เสื้อแดงก็ตายหมดสิแบบนี้
กะบ่ใจ้กุคน มันก็อาจจะเป็นตี้ดวงตกโตย แต่ฮาว่าคิงกะระวังไว้น้อยก็ดี เปิ้นว่ามาจะอี้กะบ่ดีไปลองดีนา
ผมนั่งครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ๆ แม้ว่าจะไม่เชื่อทั้งหมดแต่มันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ตรงคำเพื่อนที่บอกว่าถ้ารู้แล้วยังทำก็ถือว่าอยากลองดี อันนี้แหละในความเชื่อของผมที่จะเตือนสติตัวเองตลอดมาว่าหลายเรื่องลี้ลับที่เราไม่เชื่อแต่ก็อย่าไปท้าหรือลองดีอย่างเด็ดขาด เมื่อครบทีมแล้ว พวกเราเลยพากันออกไปตกปลาที่ริมคลองท้ายนาของเพื่อน ด้วยสมัยนั้นที่ไม่มีมือถือหรือสื่อออนไลน์ บ้านหลังไหนที่มีเครื่องเล่นวิดีโอก็ถือว่าสุดยอดแล้ว สิ่งที่เด็กยุคนั้นทำได้ก็คือเที่ยวเล่นตกปลาในวันหยุดแค่นั้น ซึ่งความสนุกมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้ว เกือบทั้งวันตั้งแต่สายยันบ่ายพวกเราสนุกอยู่กับการจับปลาแล้วเอามาเผากินกันอย่างเอร็ดอร่อยจนลืมเวลาไปเลยว่ามันกี่โมงแล้ว
เฮ้ยหลิม มันเริ่มเย็นแล้วนะ กูต้องรีบกลับบ้านแล้วเพื่อน
เออ อั้นก็เก็บของละกัน ไอ้ม่อน คิงจะไปลืมเอาดินถมไฟโตย เดี๋ยวมันลามขึ้นมา เจอปอหาตีนยอกเอาเน้อ
เออ ฮาเอาน้ำดับหื้อละ
พอจัดแจงทุกอย่างเสร็จก็พากันเดินลัดทุ่งกลับบ้านจนบรรยากาศจากโพล้เพล้เริ่มมืดพอมาถึงผมรีบลาพ่อกับแม่ของลิมก่อนจะรีบสตาร์ทรถ
ขับดีดีเน้อลูก บ่ดีขับโวยนะ ถนนมันมืด
ครับแม่ เดี๋ยวผมค่อยๆไป
เวลาขับมึงก็ขับรวดเดียวเลยเน้อ ใครโบกก็บ่ต้องจอด
เออเออ รู้แล้ว
ผมเองก็แปลกใจที่เพื่อนผมมันพูดแปลกๆแต่ก็ไม่คิดอะไร พอเริ่มขับออกมาก็รู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เมื่อลมเย็นๆปะทะแขนและใบหน้าเพราะมันเป็นปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวพอดี พอตกเย็นชาวบ้านก็พากันเข้าบ้านกันหมด ไฟตามถนนหนทางก็แทบจะไม่มีมีแค่ไฟหน้าบ้านที่เป็นหลอดแบบโบราณสีออกเหลืองนวลๆที่เห็นแล้วชวนขนลุก ผมขับจากซอยออกมาถนนใหญ่เกือบสิบนาทีก็ถึงปากทางเงาไม้จากต้นจามจุรียักษ์ที่ขนาดใหญ่ปกคลุมถนนที่มองในความมืดแล้วมันเหมือนคนที่กำลังคุกเข่าอยู่เวลาลมกรรโชกแต่ละครั้งใบและกิ่งก็ขยับเหมือนดังมันมีชีวิต ภาพในหัวเก่าๆเมื่อครั้งที่ผมมาถึงครั้งแรกก็ผุดขึ้นมาทันทีอุโมงค์ต้นไม้ธรรมชาติอายุเกือบร้อยปีที่ดูเหมือนจะทะลุไปอีกมิติหนึ่งมันช่างน่าสะพรึงจริงๆ พอเลี้ยวออกมามันเหมือนกับว่ามีผมคนเดียวที่อยู่บนถนนสายนั้นทั้งที่ยังไม่ดึกแต่ทำไมไม่มีรถสักคันหรือมันเป็นวันหยุดคำถามต่างๆนานาที่ออกมาจากหัวเพื่อหาข้อแก้ตัวจากอาการวิตกจริตบนถนนสายเปลี่ยวแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ยุคเก่าที่มันสว่างกว่าไฟตะเกียงไม่เท่าไหร่ที่สะท้อนกับป้ายสะท้อนสีขาวที่โคนต้นไม้บางทีมันเหมือนหน้าคนสีขาวที่โผล่ออกมาจากโคนต้นไม้เป็นระยะเป็นระยะ บางต้นที่ผอมสูงชะรูดก็ดูเหมือนเปรตกำลังยืนขอส่วนบุญ ตอนนี้หัวผมมันฟุ้งซ่านไปหมดสักพักไฟก็สะท้อนแสงแต่ไกลเหมือนมีคนยืนริมถนนที่กำลังรอรถโดยสารแต่เธอนั้นยืนหันหลังให้ผมชะลอรถก่อนจะค่อยๆขับผ่าน ด้วยความสงสัยผมเลยหยุดรถหันหน้ากลับไปมองว่าจะตะโกนถามเธอว่าจะไปด้วยกันไหม แต่สิ่งที่ผมเห็นนั้นมีแต่ความว่างเปล่ากับกองศาลพระภูมิหักที่โคนต้นไม้ จู่ๆสายลมก็กรรโชกวูบใหญ่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ผมตกใจแทบช็อกก่อนจะตั้งสติรีบบิดรถออกไป รถเก่าๆเครื่องหลวมๆนั้นแทบจะไม่มีแรงขับเคลื่อน ผมขับไปต้องหันหลังมามองตลอดด้วยความกลัวแต่เมื่อขับมายังไม่ไกลมากนักเงาที่สะท้อนไฟแต่ไกลๆเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเป็นคนยืนอยู่ มันเหมือนฉายหนังซ้ำตอนเดิม เงาของคนที่ยืนรอรถแตกไหลผมจำสีชุดที่สวมใส่และทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ได้ แต่คราวนี้เธอไม่ได้ยืนหันหลัง แต่เป็นยืนบนเลนถนนประจันหน้าหาผม ใบหน้าที่ซีดเผือดนั้น กลับมีนัยน์ตาที่แข็งกร้าวและน่ากลัว เธอจ้องเขม็งมาสบตาผม เมื่อถึงตรงนี้ผมถึงกับทำอะไรไม่ถูก และก่อนจะถึงต้นไม้ที่เธอยืนอยู่มีปากทางแยก ผมเลยเลี้ยวซ้ายลงไปทางลูกรังที่มืดจนแทบไม่เห็นทาง ผมกลัวจนทำอะไรไม่ถูก แต่เมื่อมองไปข้างหน้ามีแต่ทุ่งนากับต้นไม้และบ้านที่ตั้งอยู่ห่างๆ ผมหันมามองเห็นเธอยืนอยู่ปากทาง คิดแค่ว่าคงถอยกลับไม่ได้แล้ว ผมบิดแบบไม่คิดชีวิต ถนนขรุขระแบบไหนไม่รู้จัก ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้รถมาพังตอนนี้แค่นั้น ผมบิดแบบไร้จุดหมาย เพราะบางเส้นทางมันก็ยังไม่คุ้นเคย จนสุดท้ายมาหยุดตรงหน้าวัด เมื่อเงยมองหน้าดูป้ายวัดก็คือวัดสันปูคาใต้ ผมคิดในใจว่าจะไปทางไหนต่อดี ยิ่งขับก็ยิ่งหลง น้ำมันก็ค่อนถังใกล้หมดแล้ว จะเดินเข้าไปเคาะประตูบ้านถามทางก็คงไม่ใช่เรื่อง ในขณะที่จอดรถแทบจะสิ้นหวัง ก็มีแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับย้อนสวนมา ผมมองด้วยอาการจดจ่อว่าเป็นคนหรืออะไรกันแน่ จนรถขับมาใกล้ๆ แล้วก็ชะลอมองมาทางผม เป็นลุงแก่ๆผมขาวทั้งหัว ใส่เสื้อม่อห้อมพื้นเมือง ก่อนจะหยุดรถแล้วตะโกนถามผมด้วยความสงสัยเช่นกัน
รถเป็นอะหยังกา จะหื้อลุงจ้วยอะหยังก่อ
เปล่าครับลุง ผมหลงทางกลับบ้านไม่ถูกครับ
โอ้ น้องบ่ใจ้คนแถวนี้กะ แล้วจะไปตางใดก๋า
ผมอยู่หมู่บ้านตรงแถววัดคำซาวครับ แต่กลับไม่ถูก
ลุงมองผมตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็มองมาที่เสื้อผม ก่อนที่แกจะชี้บอกทางกลับให้ผม ดูจากอาการแกแล้วเหมือนแกมีอะไรอยู่ในใจ แต่ก็ไม่อยากจะพูดบอกผม
อั้นก็ขับไปตางตี้ลุงขับมาตะกี้เน้อ ก้อยก้อยขับไปจ๋นไปถึงสามแยกหน้าวัดป่าเหว ขับไปแหมหน่อยก็ถึงวัดคำซาวแล้ว
เหรอครับ ทางนี้ไปถึงวัดป่าเหวเลยเหรอครับ ถ้าวัดป่าเหวผมรู้จัก
แม่นละ ปอถึงหน้าวัดก็เลี้ยวขวาไปวัดคำซาวละ ไปถูกก่อ
ถ้าไปถึงวัดป่าเหวก็ไปถูกครับ ขอบคุณมากครับลุง ผมไปก่อนครับ
เออ บ่เป็นหยัง ก้อยก้อยขับเน้อ บ่ต้องรีบ
มันเหมือนสวรรค์มาโปรดชี้ทางสว่าง ผมรีบขับไปแม้จะระแวงหลังตลอดทาง เพราะถนนมันมืดมาก แต่ก็ยังพอมีแสงไฟจากหน้าบ้านตลอดเส้นทางเปิดพอได้อุ่นใจบ้าง แต่ผมยอมรับว่าตลอดเส้นทางในเวลากลางคืนในสมัยนั้นมันน่ากลัวมาก แต่ละวัดก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆชวนขนหัวลุกเกือบทุกวัด ผมกลับมาถึงบ้านแบบทุลักทุเล พอมาถึงก็โดนแม่เทศนาไปยกใหญ่ แต่สำหรับผมถือว่าจิบจอย เพราะเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมานั้นมันสยองขวัญกว่าอีก ผมกลับมานอนจับไข้อยู่หลายวัน โดยไม่กล้าบอกใคร แต่ในความทรงจำหรือความฝันมันยังชัดเจนติดตาผมอยู่แบบนั้นตลอด ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยที่จะก้าวขาออกจากบ้านในเวลากลางคืนอีกเลย หลังจากนั้นผมได้มีโอกาสคุยกับไอ้ลิมอีกครั้ง เรื่องสวมเสื้อสีแดง
เฮ้ยหลิม เรื่องเสื้อสีแดงนี่เป็นเรื่องจริงเหรอวะ
หาก็บ่ฮู้ เขาก็เล่าต่อกันมา เปิ้นจะจุก่อ หาก็บ่ฮู้เหมือนกัน ตี้แน่แน่หาบ่เสี่ยงลองดีก็แล้วกัน
และมีคนเคยเจอผีหรือเปล่าวะ ถ้ามีคนตายเยอะแบบนี้
มีก่า หันว่ามีคนหันผีแม่ญิงยืนโบกรถสองแถวตี้ตางแยกหลายเตื้อแล้ว
จริงเหรอวะ โคตรน่ากลัวเลย
ผมได้ยินถึงกับขนหัวลุก พูดอะไรก็ไม่ออก แต่ก็ไม่กล้าบอกเพื่อนว่าเจอมาแล้ว แต่มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า ไอ้ที่ผมเห็นวันนั้นว่าเป็นผีหรือคนกันแน่ และอีกอย่างไอ้ลิมมันก็พูดถูก หรืออาจจะเป็นกุศโลบายที่คนแก่ใช้หลอกไม่อยากให้ลูกหลานที่เป็นวัยรุ่นออกเที่ยวกลางคืนก็ได้ แต่ผมก็ไม่อยากจะไปพิสูจน์หรอก แต่ก็พยายามจะลืมมันลงให้ได้ ไม่งั้นคงประสาทเสียแน่ๆ อีกวันถัดมา หลังจากผมสอบเสร็จตอนเที่ยง พอช่วงบ่ายก็ได้รับมอบหมายจากครู ให้ผมกับเพื่อนอีกสิบคน ให้พากันไปที่โรงเรียนประถมบ้านสันกำแพง ที่ระยะห่างจากโรงเรียนมัธยมประมาณหนึ่งกิโลเมตร โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนเด็กชั้นประถม แต่จะมีอาคารอยู่หลังหนึ่ง ที่เขาใช้สำหรับสอนนักเรียนศึกษาผู้ใหญ่ที่เรียนภาคค่ำ เปรียบเทียบก็คือกศน.ในยุคปัจจุบัน ตอนนี้อาคารทรุดโทรม เพราะไม่ค่อยได้ดูแล จนต้นไม้ใบหญ้าขึ้นจนปกคลุมไปหมด ครูเลยให้พวกผมเอามีดมาช่วยกันถางออก รวมถึงสวนด้านหน้าริมกำแพงที่ติดถนนด้วย พอมาถึงพวกเราก็พากันถางต้นไม้ข้างอาคารทันที ลงมือคนละไม้คนละมือ พักใหญ่ๆก็ได้เศษกิ่งไม้กองใหญ่ รอให้แห้งแล้วค่อยให้พานโรงมาเผา ช่วงที่ผมยืนพัก ก็มีเพื่อนๆบางส่วน เดินออกไปถางตรงร่องข้างถนนด้านหน้าอาคารที่รกไม่แพ้กัน ผมยืนมองเส้นทางถนนหน้าอาคารที่ทอดยาวมีรถแล่นไปมา มันเป็นเส้นทางจากสันกำแพงเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นั่นเอง ช่วงแวบหนึ่งผมยังแอบนึกถึงเหตุเมื่อคราวก่อนไม่หาย ที่ขับรถแล้วไปเจอเหตุหลอนเมื่อคราวก่อน จนขนหัวลุกไปหลายวัน สักพักก็ได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนหาผม
แจ็คเอ็กซ์ คิงพอนี่ งามบ่
อะไรของมึงอีกวะไอ้บัตร
หาเก็บได้ใต้กองขี้เยื่อนิ งามดีนะบะ
ไอ้ห่าอะไรของใครก็ไม่รู้ของรถชนหรือเปล่าวะ
มันจะเป็นหยัง ของมันยังดีอยู่ลอ
พูดเสร็จมันก็เอาหน้ากากรถมอเตอร์ไซค์สีแดงที่เก็บได้ ใส่ครอบของเก่ามันที่แตกจนไม่เหลือสภาพเดิม มัดด้วยลวดพร้อมกับยืนเล็งอย่างพอใจ ในขณะที่เหล่าเพื่อนๆก็ทัดทานมันว่าอย่าเอาไปใส่เลย เดี๋ยวมันรางไม่ดี แต่มันก็ไม่ฟัง
ไอ้บัตรมึงอย่าหาเรื่องนะของคนตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
หาบ่กั๋ว หื้อผีมาเป็นสิบห่าก็บ่กั๋ว
ไอ้นี่มึงอย่าไปท้าทายสิไม่กลัวก็อยู่เฉยๆไป
มาเต๊อะ ห่าเป็นผีแม่ญิง ห่าจะจับทำเมียสักกำลอ
ดูแล้วถึงเตือนยังไงก็คงไม่ฟัง ก็เลยต้องปล่อย เพื่อนๆที่เหลือก็พากันเก็บมีดคืนครู ก่อนที่จะพากันแยกย้ายกลับ ส่วนไอ้บัตรก่อนจะขับมอเตอร์ไซค์มันก็ควักเสื้อแขนยาวมาสวม เป็นสีแดงสดสะดุดตา ทำเอาผมถึงกับตกใจ
เฮ้ยบัตรมึงเล่นใส่สีแดงเลยเหรอ ไม่กลัวเหรอวะ
กั๋วอะหยัง คนมันกะล่ำลือกั๋นไป บ่จะอั้นใผใส่เสื้อแดงอั้นก็ตายกั๋นหมดแล้วกะ เอาเต๊อะห่าบ่กั๋วหรอก งมงายบ่เข้าเรื่อง
เออเออแล้วแต่มึง ขับรถดีๆล่ะ
พูดเสร็จมันก็บิดออกไปอย่างรวดเร็ว ทำเอาพวกผมมองตามหลังด้วยความเป็นห่วง สักพักพวกผมก็ซ้อนกันแล้วขับตามไป เพราะต้องไปส่งไอ้หลิมที่บ้านสันกลาง ช่วงเวลาบ่ายสามกว่าๆแม้ว่ารถมันจะไม่ได้มากมาย แต่ก็ถือว่ารถมันค่อนข้างคับคั่ง พอถนนมันค่อนข้างคับแคบไปด้วยต้นไม้ที่มันขนาบข้าง ผมมองทิวไม้จามจุรีที่ร่มรื่นปกคลุมไปด้วยกิ่งใบที่แผ่สาขาจนจรดกัน ภาพที่เห็นในตอนกลางวันมันช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะตอนกลางคืนมันเหมือนกับอยู่อีกภพหนึ่งเลย พอขับมาสักพักพวกเราเริ่มรู้สึกว่าทำไมรถมันเริ่มชะลอความเร็วและติดจนแทบขยับไม่ได้ ด้วยความเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็ขับลัดเลาะไปเรื่อยๆจนมาโผล่ที่หัวขบวน เราเห็นสิบล้อที่เลนตรงข้ามจอดอยู่ ส่วนฝั่งเรามีรถเบี่ยงสวนเลนมา เราก็พยายามมองว่ามันเกิดเหตุที่ตรงไหนกัน แต่ก็เห็นคนมุงอยู่หน้าสิบล้ออยู่กลุ่มใหญ่ๆ พวกเราพยายามมองหาและเป็นจังหวะที่รถสองแถวคันที่บังอยู่หน้าสิบล้อขยับผ่านไปพอดี พวกเราก็มองไปตรงด้านหน้าสิบล้อที่คนยืนมุงอยู่ รถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆที่ที่มุดเข้าไปอยู่ใต้ล้อ ส่วนอีกล้อมีคนนอนกับพื้น พวกเราตั้งสติมองดูสภาพคนที่นอนแน่นิ่งเพราะศีรษะโดนล้ออีกข้างทับอยู่ เลือดและมันสมองแตกกระจายไหลนองพื้นเต็มไปหมด ผมตกใจมากต้องหันหน้าหนีเพราะเกิดมาไม่เคยเห็นภาพที่สยดสยองเช่นนี้ก่อนที่ไอ้ลิมจะพูดขึ้นมา
นั่นมันรถไอ้บัตรบ่ใจ้กา ทะเบียนนี้ห่าจ๋ำได้
ใช่ไอ้บัตรแน่เหรอวะ
คิงลองผ่อก้า นั่นรถมันห่าจ๋ำได้
พวกเรารีบเลี้ยวรถเข้าไปจอดใกล้ๆ จะวิ่งเข้าไปเพื่อจะดูให้แน่ใจ เป็นจังหวะเดียวกันที่คนแถวนั้นกันไว้ไม่ให้เข้าไปดู แม้เราจะยังอึ้งอยู่ แต่ก็ทำได้แค่นั้น หลังจากไปบอกพี่ชายของบัตรแล้ว เราก็ต้องรีบไปส่งลิมกลับบ้าน ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับ ตลอดเส้นทางเราแทบจะไม่ปริปากคุยกันเลย เพราะยังช็อกกับภาพที่เห็น มีคนบอกว่าตอนเกิดเหตุในขณะที่รถแล่นมา จู่ๆมอเตอร์ไซคันที่เจ้าบัตรขับมาก็หักเลี้ยวไปเฉยๆแล้วตัดหน้าสิบล้อที่ขับตรงมาเหมือนมองไม่เห็น ทำให้สิบล้อเบรกไม่ทัน จะหักหลบก็ไม่ได้เพราะถนนก็แคบมาก ส่วนตัวผมก็ไม่อยากจะคิดว่ามันเป็นอาถรรพ์ของสีเสื้อ ส่วนหนึ่งมันก็พูดจาท้าทายด้วย มันก็หลายส่วน แต่อย่างน้อยเราก็ฟังหูไว้หูบ้าง จากเหตุการณ์นั้นผมใช้รถอย่างมีสติ จะทำอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก หลังจากนั้นผมก็ย้ายบ้านอีกครั้งเข้าไปอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ก็ไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย หลังจากเรียนจบ ผมก็เข้าไปทำงานที่กรุงเทพ ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปี ผมได้มีโอกาสขับผ่านไปเที่ยวอยู่ครั้งหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดจนจำแทบไม่ได้แต่เอกลักษณ์หนึ่งที่ยังเหมือนเดิมของถนนสายนี้ก็คือต้นจามจุรีที่ยังมีให้เห็นเหมือนเดิม เพราะคนที่นี่เขายังอนุรักษ์ไว้ พอมองเห็นก็ทำให้นึกถึงภาพเก่าๆ ในคืนแรกที่พวกเรานั่งรถผ่าความมืดของเงาทะมึนของเงาไม้ ภาพนี้นึกกี่ครั้งก็ยังติดตาอยู่ เมื่อเวลาผ่านมานานเราลองพินิจพิเคราะห์ไอ้เรื่องที่ร่ำลือกันเมื่อก่อนนี้ มันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ แต่แท้จริงแล้วมันอาจจะเกิดจากทัศนวิสัยและวินัยในการขับรถที่ไม่ดี เพราะถ้าเรามีสติสิ่งร้ายๆต่างๆมันก็จะไม่เกิด ฉะนั้นแล้วคำเล่าลือก็เป็นแค่คำเล่าลือเท่านั้น